อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ปัญหาเพิ่นวางไหน
อันนี้ มันอันนี้ดอกเพิ่น ย่านเพิ่นอันนี้ก็เลยบ่ทันนี่เว้าสู่ว่าอัน
ญาติเพิ่นเขียน
อืม
จังไดใกล้มื้อก็บอกแม่เด้อคันแม่นตัวนี้นี่บ่ที่เพิ่นทายนี่บ่
ตัวใดแต่เก่านี่บ่ติ
มื้อลงไปอันละมื้อลงไปผมลงไปอัน อันค่ำมื้อแรกพุ่นน่ะ ให้เพิ่นอันนี้ก่อนก่อนสิอันนี้
ค่อยสิเว้าติ
ก็สิบอกพี่
อ่า หาหามันได้ออกมาก็ให้มันได้มันกันแน่นบ่ล่ะให้น้อยมาแน่ก็สิอันไปเบิดมันก็สิยาก
เออแม่น อืม ก็อยู่กับหัวหน้าสร้างนี่แหละเนาะเพิ่นสิซอย
นี่นะ ยากเพิ่น ถ้าเพิ่นจะให้เฮาได้ มันก็บ่ได้แล้วเขาอันเบิดแล้วเนาะอันบ่ มันไวเด้ อืม
บ่อย่าว่าเลขออกมันถือบ่ทัน
คือว่าได้ดอกมือเลขออกนะคันแม่นถือตัวอันเขาเจ้าเต็มแล้วแห้งบ่ได้คักบ่ได้หาซื้อเลย
เพราะว่า เห็นบ่คือมันออกอันวังสี่สิบบ่ได้อันนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
บ่แล้ว
แม่นเด็กบ่มีเลยเด็กบ่มีเลย
เออเดี๋ยวก็มีเด้
นี่ล่ะเพิ่นออกร้อยออก
เออ
เดี๋ยวผู้ข่อยขี้ได้ซื้อ
จังซี่ล่ะ
<laughs> เออ
เด้อ เอฟ ซี ว่าสิไปฝนตกแม่นบ่อันผู้ข่อยไปทอดผ้าป่านั่นวัดป่าน่ะ
อืม
หางผ้าป่าเพิ่นน่ะสี่สี่ศูนย์เพิ่นว่าเอาเด้อเด้อสี่ศูนย์เพิ่นนั่นซุมมันถือตาลงมาต่อยอดน่ะ
อื ม อืม
ยอดที่สองเกณฑ์หาผู้ข่อยมากปานหยัง
โอ้ย
<laughs>
เว้าที่สอเว้าอีหยังอาจารย์อองมาน่ะแล้วบอก
เอออาจารย์อ๋องก็มาบอก
อืม
สี่ศูนย์น่ะ
กัน บุญกฐินมันน้องหมู่บ้านแล้วก็ว่าสี่ศูนย์ก็บ่
อืม
บ่มีผู้ใส่ใจ
อืม
แล้ว
แสดงว่าดวง
ดวงท่านนี่นี่ดอก
เฮี้ยงยังเหลี่ยม
เฮ็ดเฮา
อืมเฮาก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่แล้ว
เอามาเฮ็ดนี่เฮาก็บ่ได้วางว่าสิมาเอาโชคเอาลาภอย่างเดียวเดี๋ยวเฮามาสร้างเฮามานี่ไว้นี่
แม่นสร้างก็อยากให้เห็นเพิ่นหุ่งเฮี้ยงเลียงเหลี่ยมแม่นบ่
อืม อืม
ก็มาก็เกิดอยู่บ้านนี่ล่ะทั้งเกิดอยู่บ้านนี่นั่น
เพราะว่าก็
ก็ได้หกสิบปีแล้ว
ก็เป็นตาสร้างไว้เพิ่นอยู่ดอกกันบ่ล่ะเพราะว่าเฮาเกิดมาเฮาก็เห็นโลดเนาะอันบ่
เป็นตาสร้างแล้ว
แม่น
บ่แม่นไทบ้านเฮามากวนเด้นี่เห็นบ่ล่ะแต่
เนาะเขาเจ้าก็บ่
บ่บ่
เพิ่นกวนไว้เพิ่น
แต่ขาแต่ขอมอันพ่อข่อยน่ะได้ร้อยห้าปี
เออ
เกิดขึ้นมาแล้วก็เห็นรถคือกันนี่แล้วมานี่แล้วก็เห็น
อืม ดีแล้วได้เพิ่น
เพิ่นว่าที่ที่พ่อใหญ่สร้าง
รถเนี่ย
นะ
อันแม่ไปทุ่งมาเพิ่นสร้างไว้ว่าจุดธูปเนี่ยให้มันขาด
เอ้ย หยุดอยู่ครับ
อันนั้นเหมือนแบบ
อันช่วงช่วงเจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่ว่าซั่น
เบิดละต้น เออ บ่อันจุบ ทูบหันหันเบิดผู้ใดอันมาเห็นก็จุดไปให้แล้วครับจุดไปโลด
เพราะว่าพอเห็นแล้วแม่นบ่แต่บ่ทันได้บอกแม่นบ่พ่อ
โอ้โหบ่บ่บ่เห็นนะครับเพิ่นไปไปนี่ธรรมดาแต่ว่าผมก็บ่
ติ ไปเฮ็ด อืม
บ่บ่ทันได้เว้าสู่ผู้ใดฟังดอกฮะบ่แม่นหรือแม่นจังได๋ก็บ่รู้นะ
อืมฮะว่าแม่น ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็เลย บ่อยากบ่อยากเว้าดอกครับ
พอพอเป็นหัวหน้าสร้างในนี่เนาะ
เอฟ ซี คุย
ครับ
ผู้เพิ่นดูแลขุดลอกอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
โลกองงแล้ว
ครับ
พอ
ครับก็มีในใจแล้วล่ะแม่นบ่พ่อมีในใจแล้วล่ะ
มีในใจ
ให้แล้ว
มีในใจแล้วแต่พอเพิ่นบ่ทันสิบอกได้เพราะว่าเพิ่นสิถ้าบอกทีเดียวเนาะมื้อใดเนาะนี่เนาะบอกทีเดียวเนาะ
โอ้ยเว้าจังซี่ว่าสู่พี่สู่น้องฟังนั่นล่ะ
ครับก็
อันแม่นก็แม่นบ่แม่นก็บ่แม่นเท่านั้นบ่ล่ะ
ครับมันก็แม่นก็เป็นแนวทางเนาะลอก
อืมแนวทางซื่อแต่ว่าช่วงนี้บ่ทันอยากเว้าสู่ผู้ใดฟังดอก
ครับ โอ้จะได้สิได้เนาะบัดทีนี้เนาะ
มันจังไดล่ะมันอันแนวแนวนั้นมันสิไปไปไล่ต่างเพิ่นเพิ่นคนเว้าคนเว้าคนนี้
โอ
อันบ่ดีเพิ่นบ่ได้ว่าสิอันนี้ดอก
้ แต่แต่ในใจครับบ่แพง
แต่ว่าบ่แพงครับบ่แพงแต่ว่าเออแต่ว่า ใกล้ๆมื้อสิบอกให้ทุกคนว่าแต่สิมักนำบ่มักนำก็แล้วแต่เพิ่นนะ
ครับ แต่แต่ที่พอได้ได้มานี่ในนี่เป็นเป็นนิมิตที่เป็นแบบใดพอที่พอ
เป็นเพิ่นมาบอกคล้ายๆว่าบอกเป็นตัวแต่ว่าบอกเป็นสัญลักษณ์ซื่อๆครับเป็นว่านี่ซื่อ
อ๋อ ตอนตอนพอลงเห็นงานนี่บอกขึ้นลักษณะแบบใด
ตอนมือลงไปมือแรกเลยครับยัง้มือแรกนะ
โอ นี่นี่นี่ครับถ้าท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือหัวหน้าสร้างนะครับเด้อเพิ่นเป็นหัวหน้าสร้างเป็นผู้ที่
มือลงไปมือแรกนั่นละ
ครับ
เพิ่นเห็นบ่
เพิ่นเห็นแล้วแต่เพิ่นบ่ทันสิปล่อยเพราะว่าเพิ่นอันนี้
บ่เห็น มันปล่อย
นี่พอพ่อนี่พ่อเป็นหัวหน้าสร้างนะครับเด้อที่เป็นผู้มาดูแลขุดลอก บ่อนี่เนาะพ่อเนาะ ครับเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ครับผมเพิ่นได้แล้วครับในใจเพิ่นแล้วแล้วนะครับผมเดี๋ยวตัวสิเป็นตัวเลขจะได้เดี๋ยวหมู่เฮาสิตามให้นะครับทีมงานเราจะตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเราพอเราจุดธูปก่อน นะครับพอพอใหญ่สร้างนะครับเพิ่นมีหน้าที่ขุดลอก นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผมก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมเป็นแนวทางเนาะสิเขาบ่เขาเฮาก็บ่ฮู้ นะครับแต่ในใจพอเรามีแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าซั่นเถาะก็เป็นภาษาบ้านเฮาว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วนะครับผม ครับ
ทางใต้มันมันสิแคบกว่าทางเทิงบ่จังไดแต่ก่อนเนี่ยตาตายายเห็นมาตอนมาตักน้ำ
บ่บ่แคบดิสิเป็นลงไปจั่งซั้นโลดเสมอลงไป
คล้ายเสมอลงไปเลยบ่
มันก็มันอืม
หมดลงไปโลด
เอาเบิ่งผมมึงปากต่างคล้ายว่ามันสิ
นี่ดิมันมันเป็นเวอวางนี่มัน
มันสิแคบลงจักหน่อยนะ
เออ
เลยคือมันแคบเนี่ยมันเป็นเวอวางเห็นไหมนี่นี่
บ่ครับ บ่แม่นแต่แต่แต่อันโตโตโตกลางๆหมดแล้วครับเพราะว่าเบิ่งลักษณะกับอันพื้น
บ่ดิทอกันหมดอยู่
อันนั้นหยดซื่อๆดอกขนาด
บ่อยู่บ่อยู่ครับผมว่าเป็นฐานเหรอครับ
แม่นอยู่บอก
คิดว่า
แต่คนตักน้ำเนาะเล็ก
บ่ดิ
ว่ามันมันมันเป็นม่นไหมหันหันมันสไลด์ลงมันมันสิบ่เป็นม่นลักษณะแบบนั้นครับ
น้อยก็สิยอกแม่
มันสิเป็นจังซั่นลงไปตลอดโดดดิ
อ่าอ่า
แม่นแม่นแม่นฮอดพุ่นอีหลีหั่นล่ะกวางอยู่
หันหันมันสไลด์ไปก้อนเดียวมัน
อ่าพ่อเพิ่นก็ให้หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญให้เพราะว่าพ่อเราก็เป็นหมอธรรมนะ แต่พ่อของพ่อจำ อุทิศส่วนบุญไปหาเขา วัดมีแต่ไหกระดูกอยู่ใส่ไถไปให้ได้พ่อให้นั่น ที่มันเป็นรุ่นเดียวกันดีละรุ่นกุ
รุ่นเฮ็ด
ปูที่แม่น
บ่ต่างเนาะ
แม่น
แสดงว่าขุดใหญ่เติบครับเนาะ
ใหญ่
เก่าโบราณได้กินเนาะ
ของโบราณ
ขุดใหญ่
กินอยู่นี่ละเบิดบ้านเบิดเมืองเนี่ย
อันอันนี้เพิ่นสิขุดลงอีกลึกบ่นะครับ
เอาจนกว่าที่เห็นน้ำ
โอ้จนก็
แล้วเกิดถึงอันพื้นเก่าคนเนาะจำเนาะ
จน จนกว่าที่เห็นน้ำ
เด็กน้อยตกปีนั้นบ่ตายเด้อ น้ำ
เรื่องมาจากปีครับตกน้ำ
ห้วยสิแม่นในระหว่างห้าปีนี่แหละ บ่ตายเลยตกลง
ตกตกในบ่อนะครับมาตาย
จ้าตกสักทีเดียวลง
บ่แต่ตกน้ำน่ะจักปีแล้ว
ห้วย
เพิ่นถาม
โอ้ยตั้งแต่แม่เป็นสาวพุ่นแม่จักปีแล้วลูก
แม่เป็นสาว
แต่แม่ก็ได้เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ
ไม่เจ็ดสิบกว่าเลย
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้ว บ่ตาย
เด็กน้อยบ่ตาย
เออนั่นมาอะไรกับผู้แม่ตะกี้ มันนั่น มันบ่ใครมีบ้านคนหลายแม่นบ่ตะกี้บ่บ่ทันได้มีที่ลูกโลกสร้างปลาเสียดินี่ วิ่งกับบ่อึด
มีน้ำลายบ่ล่ะคุณแม่
เออเสียจังขึ้นมาตัว บ่ตาย เกินได้เอ็น
เด็กน้อยตะกี้บ่มีนักเกาะอยู่ครับ
บ่อยบ่มีแล้วลูก
ร้อยปอมแปมแปมนั่นสิ
เออแต่ว่าข้างทางนี้มันสิมีกกไม้อยู่เฮ็ดเพิงสิออกเต็มนี่ล่ะบ่ได้ไปเก็บไก่ดิ
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งเกิดน้ำ
เฮ็ดเพิงเกิดน้ำ
ตัวน้ำปากปากบ่อนั่นครับ
จ้า บ่อึดเฮ็ดแต่ว่ากก กกไม้กกหนึงกกโพล่ะแต่แต่กี่โฮมโพนเป็นโฮมโพใหญ่เนาะ เฮ็ดจะออกเต็ม
เฮ็ดเพิ่มท่ามบ่แม่
เฮ็ดเพิงน้ำหมดแล้ว
ตากว่าสั่นตะกี้แห้งหาบคู่เนาะ
มันเลิกกว่านี้บ่ตะกี้
เลิกเป็นสิบเมตรเลิกจังหวัง
อะไรแต่ว่าขันเป็นแบบนี้ลงไปหมดทุกสาง
โอ้
ตะกี้เป็นร่องไปจังสี่ชุดเลยตะกี้
เสียงเนาะใหญ่กว่านี้จังน้อยเนี่ยขีดหนึงแม่บ่อยากถึง
อืม
บ่มีต้นไม้เกิด
วันนี้ความดันมันก็เลยพังลงทางนู้นโอ้ยพี่
ได้เอาไม้ข้านตักเอาเสีย
เลี้ยงพี่ละย่ามนั่นน่ะพี่ย่ามสวน
เลี้ยงพี่ที่นี่ดีละเนาะมันบ่เนาะ
พี่เออพี่ตะกี้ ง่ายตัก ต้นไอ้เรียมนี่ก็บ่ได้
เวียนเวียนเวียนไปก่อนได้
สมมุติว่าใส่ขึ้นไปนี่น้ำที่หายหนีเบิดน้ำ
จากน้ำเต็มเต็มสางเต็มบ่อนะครับ
น้ำเต็มเต็มสางที่หายหนีทันทีเลย แล้วก็มาเตียงขันหาขันแปด น้ำก็จะกลับขึ้นมาสินะ น้ำกลับขึ้นมา
ครับ ถ้ามีคน ใส่รองเท้าเหยียบปากปากบ่อ
เออ ปากสางปากบ่อนี่บ่ได้
จากน้ำที่เต็มบ่อนี่น้ำจะ
น้ำเต็มบ่อน้ำคือสิไหลหนีทันทีเลย
น้ำจะแห้งทันทีเลย
น้ำแห้งไปเลย ก็คือได้ มาคารวะเป็นน้ำไปสิขึ้นมา แต่จำแต่ก่อนเพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นรอฟัง แต่ว่าต่อมานี่ก็ มาตั้งวัดตั้งว่าอยู่นี่ล่ะ มองหันก็เป็นอารามเก่า อารามเก่าอยู่ ด้วยความหวังดีว่าอยาก อยากให้มันงามแมันบ่ล่ะเพราะว่าเพิ่นจะได้ปลุกเสกฉลองโบสถ์นะ ก็เลยพอดีมามุ่งไว้น้ำหายหนีแล้วบัดนี้ อ่าบัดนี้ปู่ก็มาปู่ตาก็มาเข้าในร่างเขาจำ
ครับ
ว่ากูบ่มัก
ครับท่านผู้ชมนะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเมื่อกี้รับฟังรับชมไปเมื่อกี้นะครับผมก็หัวหน้าช่างนะครับผมหัวหน้าช่างท่านก็บอกแล้วนะครับว่าวันแรกที่ลงทำงานนะครับผมมีนิมิตอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวหน้าช่างนะครับผมเห็นเป็นตัวเลขแล้วนะครับผมแต่หัวหน้าช่างที่ทำการขุดนะครับ ยังไม่เปิดเผยนะครับผมบอกว่าจะเปิดเผยอยู่แต่ยังไม่บอกวันที่เปิดเผยนะครับผมเดี๋ยวเราจะตามให้นะครับผมเพราะว่าตามที่ท่านพูดมานะครับผมหัวหน้าช่างพูดมาบอกว่าวันที่ลงทำวันแรกนะครับผมมีนิมิตอะไรบางอย่างนะครับแล้วทำให้เห็นเป็นตัวเลขนะครับแล้วแกก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมแล้วแกจะบอกวันใกล้ๆออกนะครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะตามต่อให้นะครับผมดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณการติดตามขอบคุณการรับชมนะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ